สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ อุ๊ย แหมต้องบอกว่า อุ๊ยก่อนเลยนะคะ ทำเป็นเล่นไปนะ เราออกอากาศในวันที่ 1 มกราคม 2565 ต้องบอกไงดี
ใช่
ร้องเพลงได้ไหม
โอ้ เลิกดีเลิกดีเลิกดี มันมีเพลงด้วยเหรอ
วันนี้วันดีปีใหม่
มันร้องไงวะ
<laughs>
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลยเพลงนี้จำไม่ได้
เกิดไม่ทันนะคะ รุ่นแบบเพลงเก่า ซึ่งแบบเราชอบมาก เป็นเพลงที่จริงๆช่วงเช้าอะนะคะ ก็จะชอบเล่นเพลงนี้หลายช่องเหมือนกันนะ ที่แบบประมาณว่าวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันวันปีใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็จะอาจจะแบบเปิดคู่กับธีมวันสงกรานต์บ้างอะไรบ้าง
เหรอ อ้าว
แล้วก็มีปีใหม่ไทยด้วยเงี้ยแหละค่ะ
อ้าวเหรอ อืม
ก็สัปดาห์นี้ก็คือจริงๆอ่ะถือว่าเป็นวันอันมงคลยิ่งนะ ก็คือวันที่1มกราคม เราก็จะมีหลายเรื่องเลย 1มกราชอบจังเลย ใครจะเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงวันนี้
ต้องวันนี้แล้วก็ดูไปอีกประมาณ7วันก็จะจบละส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้เขาบอกว่าจากสถิตินะน้องหมีประมาณไม่เกิน20วันอะ resolution New Year resolution คนส่วนใหญ่แล้วจะ
โอ้โห
fail
พี่โสภณอย่างนี้ เดี๋ยวถาม2ข้อจากข้าพเจ้าบอกว่า1คือปีที่ผ่านมาพี่มี New Year Resolution อะไรบ้าง แล้วปี 2565 มีอะไรไหมคะ
ปีที่ผ่านมามี New Year Resolution อยู่ประมาณ 2-3 ข้อ ก็คือเรื่องแรกน้ำหนักจบไปละไม่ได้ไม่ผ่าน ก็ยังเป็นทุกปีนะก็คือ แต่ว่าปีนี้คือเยินกว่าเดิมเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะปีที่แล้วอ่ะน้ำหนักโอเคน้ำหนักดีเลยแหละแล้วก็ทีนี้พอปีนี้ที่เขียนไว้ก็คือว่า maintain ให้มันอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยไม่ได้ลดลงหรือไม่ได้เพิ่มขึ้นช่วยอะไรก็โอเค maintain ได้ แต่พอจังหวะที่ลูกเรียนออนไลน์ปุ๊บอะแล้วเราต้องแบบมาทำงานกลางคืนนะน้องหมีมันทีนี้แบบนาฬิกาชีวิตมันเปลี่ยนไง ก็เลยแบบออกกำลังกายบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีแบบลูกไปออฟไลน์บางทีลูกออนไลน์บางทีลูกออฟไลน์บางทีลูกออนไลน์คือแบบชีวิตมันสลับไปสลับมาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาในการออกกำลังกายมันผันผวนเนาะก็ทำให้นี่แหละการกินการอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยตรงเวลากันสักเท่าไหร่ตื่นมาบางทีแบบตื่นแต่เช้าบางทีลูกต้องไปเรียนลูกเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยบางทีตื่นเช้าก็จริงอะแต่บางทีแบบได้กินข้าวเช้าเนี่ยนู่นอะ10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบอันนี้คือเรื่องหนึ่งในไอ้เรื่องน้ำหนักเรียบร้อยผ่านไปละไม่ได้เรื่องที่สองที่พูดไว้ก็คือเรื่องอยากจะทำให้พอดแคสต์ของเราติดอันดับ top 10 เนาะไม่ติดเลยแต่ว่ามันติด top 30 อันนี้คือสูงสุดคือ 30นะที่ผมไปดูเนาะปกติก็คือจะเช็คทุกอาทิตย์แหละแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่า top 30 เนี่ยเราติดบ่อยๆแล้วก็ด้วยความที่มันมีพอดแคสต์เยอะมากในช่วงปีที่ผ่านมานี่ถือว่าพอดแคสต์ใหม่ๆใน category business ออกมาแบบเยอะมากๆแล้วก็เราก็ยังถือว่ามีคนฟังที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่อะไรเงี้ยครับก็ถือว่า happy นะจะบอกว่า fail ก็คง fail แหละแต่ว่าถ้าถามว่าตามเป้าแล้วมันก็คงไม่ได้ตามเป้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ทำมาจนครบปีแล้วก็ มันก็มีติดข้างบนบ้างมีบางตอนที่เราไปติดดาวบน Blockdit ใช่ไหมน้องมี เยอะอยู่อะไรอย่างงี้ฮะก็โอเคก็ถือว่าโอเคส่วนอีกอันหนึ่งที่ตั้งไว้ก็คือเรื่องแปลหนังสือที่จริงตอนต้นปีก็คือตั้งไว้เรื่องอยากจะเริ่มลองทำงานแปลหนังสืออะไรเงี้ยครับก็ปีนี้ก็ทำสำเร็จละก็คือได้แปลมา2เล่มก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องงานเขียนนี่แหละที่ตั้งเป้าหมายไว้เนาะก็ปีนี้คืองานเขียนแบบชุกมากจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกยินดีพี่โสภณก่อนแน่3ข้อได้1ก็โอเคส่วนน้องหมีนะคะคือจริงๆอ่ะจะต่างจากปีที่แล้วนู้นก็คือปี 2563 อยู่ดีๆปีนั้นอ่ะเป็นผีบ้าก็คือไม่ตั้ง go with the flow ปรากฏว่างานก็เข้าเยอะขึ้นเยอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อืม อืมอืม อืม
มันมีงานจุกๆจิกๆแล้วพอเราไม่ได้วางแผนเนี่ยค่ะมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะพูดตรงๆแต่มันก็ยุ่งอ่ะเป็นคนที่ใช้คำว่าตัวเองยุ่งตลอดเวลาพอปี
อืม
2564 เนี่ยมีตั้งเป้าหมายประมาณ6ข้อนะคะซึ่งก็เป็นความเศร้านิดหน่อย 6 <laughs> ข้อข้อแรกก็คือการขอตำแหน่งทางวิชาการก็ไม่ได้ทำค่ะแล้วก็มีเรื่องที่แบบแอบอันนี้แอบทุกข์นิดนึงว่าจริงๆจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เนาะแต่พอเราตั้งอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะในชีวิตเราสำหรับเราก็พอไม่ได้ทำก็แอบมีเรื่องในปีนี้เอาจริงล้มเหลวเลยคือมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกล้มเหลวในช่วงนึงของงานวิชาการก็ทำให้เราเสียเซลล์อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวท่านผู้ฟังก็จะมันค่อนข้างลึกนะเดี๋ยวจะยาวแล้วก็อันนึงก็คือปิดวิจัยอันนึงซึ่งคือวิจัยเนี่ยมันเป็นทำงานกลุ่มแล้วมันนานมาแล้วก็ยังไม่ได้ปิดนะคะวิจัยคู่มืออาจารย์ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดแต่เผอิญเหมือนกับอันนี้ก็เนื่องจากเป็นงานกลุ่มมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคือมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบเราคนเดียวคือส่วนของเราเสร็จแล้วแต่เผอิญเราแบบเป็นหัวหน้าโครงการอะไรเงี้ยมันก็ยังมีคนอื่นที่ค้างแล้วเราก็ไม่รู้ทำไงเนาะอ่ะโอเคไป3ข้อละข้อ4นะคะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจบปีนี่ตรงนี้ตืดๆๆก็คือจะเขียนเป็นตัวเลขก็ปรากฏว่าอันนี้มาแบบงงๆพี่ไม่ใช่เพราะว่าคริปโตนะแต่ว่าแบบเราก็เก็บเงินได้มากขึ้นอย่างงงๆทั้งที่จริงเป็นปีที่ใช้เงินมากที่สุดเลยตั้งแต่ทำงานมาก็แต่ว่าอันนี้ได้ตามเป้าเลยนะคะแล้วก็อีกอันก็คือปิดวิจัยอีกตัวนึงซึ่งเป็นวิจัยเดี่ยวซึ่งแบบทรมานมากอันเนี้ยแบบจำได้ถ้าอยู่คณะถึง
อืม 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 อืม
7 โมงเช้าพอวิจัยตัวนี้ก็ปิดเรียบร้อยชโยนะคะดีใจมากๆที่แบบงานกลุ่มไม่ได้งานเดี่ยวก็โอเคก็แบบ
อืม อืม
ความหนาประมาณ325หน้าจำได้เลยรู้สึกดีมากตอนที่ปิดแล้วก็อีกอันค่ะก็คือเอกสารประกอบการสอนในวิชาหนึ่งที่จะทำแล้วก็ด้วยว่าแบบรู้สึกมีข้ออ้างเยอะขึ้นเอาไว้ง่ายปีนี้แบบเหมือนทำตำแหน่งบริหารซึ่งทุกวันไม่ต้องทำอะไรประชุมก็หมดวันแล้วนะคะตรงนี้ก็ไม่ได้สรุปก็คือจาก6ข้อเนี่ยได้เพียง 2 จาก 6 ก็จะคล้ายๆพี่ไหม
เราก็1ใน 3เหมือนกัน
แต่ว่า <laughs> ก็เป็นเรื่องงานอันนึงเนาะเรื่องรายได้เรื่องอะไรอันนึงปีหน้าก็เลยคือจำที่พี่โสภณพูดเนี่ยแหละแล้วจริงๆหลายคนก็ถ้าเป็นกูรูหรือแบบเป็น how to หลายๆอันเขาพยายามจะบอกว่า let's focus เนาะหรือว่าดู Mark Zuckerberg อะปีหน้าเราก็เลย
อืม
ขอ2ข้อนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเขียนเพิ่มหรือเปล่าตอนนี้มีขอ2ข้อก็คือบอกไปเลยกันก็คือเรื่องตำแหน่งแล้วก็ทุกปีก็จะกำหนดในประเด็นเรื่องทรัพย์สินเอาไว้เพื่อให้คือส่วนตัวมีความคิดแบบชอบอยากจะเกษียณเร็วอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ได้เกษียณเร็วก็ได้นะในชีวิตจริงแต่ว่าขอให้มันได้ตามคอนเซ็ปต์นี้แล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตสบายขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อืม ไปข้างหน้าไปข้างหน้าใช่ไหม
ไปข้างหน้าอ่ะถามพี่โสภณบ้างได้ไหมชิลมากเลยวันนี้
อืม ของผมเหรอครับก็คือผมที่ว่าถ้าส่วนตัวนะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องงานเขียนนี่แหละคือที่จริงแล้วอ่ะคือได้โอกาสมาเยอะมากจริงๆแล้วก็มีคนติดต่อมาเรื่องงานเขียนของตอนนี้แปลให้บอกได้นะคือแปลให้ Change Plus ก็คือเป็นที่แปลหนังสือไอ้นั่นน่ะเส้นทางไต่ฝันของดิสนีย์ไปอ่ะ
อ๋อ
นะคือสำนักพิมพ์นั้นโอเคของ C1 เนาะเป็นเครือ C1 ส่วนตอนเนี้ยที่สมัครไปล่าสุดก็คือของ WeLearn ก็คือเดี๋ยวถ้าสมมุติได้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคือเรารู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าได้ลองสมัครดูหรือว่าได้ลองทำดูอะไรเงี้ยผมกับ WeLearn เนี่ยเอางี้ดีกว่าผม fail มาหลายรอบละคือนี่สมัครครั้งที่น่าจะครั้งที่4ครั้งที่5ละแล้วก็ผมก็เป็นคนเนี่ยแม่งหน้าด้านอย่างเงี้ยแหละคือแบบว่ามึงไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว มึงเปิดครั้งหน้าเดี๋ยวกูก็สมัครใหม่อะไรเงี้ย <laughs> ก็คือแบบว่าไม่สนใจ
<laughs>
fail ก็ fail ไม่เป็นไรไม่แคร์อะไรเงี้ยเป็นคนอย่างงี้มันก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรมากว่าเราแบบ fail หรือไม่ fail ประมาณนั้นแหละก็คือน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องนี้ส่วนอีกงานอีกอันนึงที่เริ่มทำจริงจังกับแฟนก็คือเรื่องของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนิดนึงเพราะว่าเราก็ลงเงินเนาะอันนี้คือลงเงินจริงแล้วก็มีการจ้างพนักงานอะไรเงี้ยครับก็คือกะไว้ว่าปีเดียวถ้าสมมุติว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือจบถ้าเป็นรูปเป็นร่างยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังก็นี่คือวางแผนกันไว้หมดละแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มลงมือกันไปบ้างแล้ว
เอ้ยอันนี้ตื่นเต้น ถ้าจำได้ความตื่นเต้นของเราในฐานะคนจัดรายการแล้วก็แบบสัมภาษณ์คือคุยร่วมกันเนาะก็คือว่าในขณะที่ชีวิตของข้าพเจ้าอีกนะคะทีนี้หลีกเลี่ยงพูดว่าน้องหมีเพราะรู้สึกแก่อะ
ใช่
<laughs> ก็โอเคในขณะที่เราอ่ะแบบคือมีชีวิตที่ต้องตามรูทีนนิดนึงเนาะแบบสอนหนังสือจบปึ๊บปึ๊บอ่ะก็ตื่นเต้นหวือหวาบ้างนะแต่ว่ามันจำเป็นต้องอารมณ์ตอกบัตรพี่โสภณอ่ะจะมีอะไรให้เราแบบจากคนที่อยู่อีกฝั่งนึงอ่ะตื่นเต้นและว้าวถ้าสังเกตนะเขาจะมีอยู่ช่วงนึงสักประมาณปีที่แล้วนะพี่เนาะโปรเจกต์ทุก week คือทุก week แบบจะมีเรื่องใหม่
ใช่ใช่
คือมันทำให้เอาตรงทุกท่านเราไม่รู้ว่าท่านฟังแล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างนะในฐานะผู้ประกอบการหรือเป็นท่านใดก็ได้เนี่ยนะคะผู้ฟังแต่เราอะคนจากคนที่เรามองแล้วเราแบบเรามีข้อจำกัดจริงๆไม่สามารถพูดกันได้แต่ว่าเราอะมองพี่โสภณแล้วรู้สึกตื่นเต้นตามจริงๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่แบบ
ใช่
active แบบเนี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลามองคนในมุมเรานะคน active คนเก่งคนประสบความสำเร็จเราไม่ได้มองด้านเดียวอยู่แล้วแหละคือมันก็ต้องมองความ ลำบากยากเข็ญกว่าจะมาจุดนั้นแต่มันเจ๋งอ่ะมันเจ๋งที่แบบเฮ้ยวีคนี้พี่มีเรื่องเล่าแล้วแบบทำอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะรอดูนะคะเพราะว่าเอาส่วนตัวคือพี่โสภณนะเขาจะมีเพจซึ่งเข้าใจว่าภรรยาจะเป็นคนอัพใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ครับ
ถ่ายรูปลูกสาวอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นว่าบางอันอ่ะคนแชร์คนกดไลค์เยอะนะคะคือส่วนตัวไม่มีครอบครัวเราเองก็จะแบบ
อืม
ได้แต่ดูแต่ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรคือเราจะไม่เข้าใจอ่ะเอาตรงๆหมายถึงว่า
อืม ใช่ใช่ ก็จะเป็นคนละกลุ่มกันจะเป็นคนละกลุ่มกันแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอผมได้เห็น
คนละกลุ่ม อืม
pain อะไรพวกนี้แหละของคุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันอาจจะเป็นช่องทางในการทำธุรกิจที่เติบโตไปได้ในอนาคตอะไรเงี้ยครับก็เลยก็นั่งคุยกันวางแผนกันเรียบร้อยแล้วว่าเออเราจะลองมาปั้นอันนี้สักอันหนึ่งคือที่จริงแล้วอ่ะผมได้
อืม
offer งานนะช่วง week ที่ผ่านมา
<laughs> เออ
ได้ offer งานตำแหน่งค่อนข้างที่จะสูงเป็น COO ของบริษัทหนึ่งเลยแหละแล้วก็ทีนี้เนี่ยเขาก็คือเงินเดือนก็แบบ6หลักอะไรเงี้ยครับ ก็คือค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติแบบผมทำได้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบไปกรุงเทพบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนู่นนั่นนี่เนาะก็มันก็ทำให้เราได้นำมานั่งคิดถึง priority ของชีวิตของเราเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามอะไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าสมมตินี่ผมอยากจะพูดในเชิงของที่ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยเนาะแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะเราต้องมานั่งดูก่อนว่าสิ่งที่เราให้คุณค่ากับชีวิตของเราอ่ะมันคืออะไรอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาทุกๆวันแล้วยังเป็นความหมายของชีวิตของเราคืออะไรอันนี้อาจจะเป็นพูดถึงเรื่องของปีหน้าเลยก็ได้นะถ้าสมมติว่าคนที่อยากจะตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตของตัวเองเนาะก็อาจจะแบบใช้คำเนี้ยที่ผมแบบพยายามจะเป็นเข็มทิศของชีวิตมาตลอดก็คือเรื่องของการที่แบบว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วอะไรคือความหมายของการตื่นขึ้นมาในทุกๆวันนี้ครับทำไมเราถึงตื่นขึ้นมาทุกๆวันถ้าสมมุติเราตอบคำถามนี้ไม่ได้อะมันจะทำให้
อืม
priority ของในชีวิตของเราเนี่ยมันผิดไปหมดเลยนะอย่างเช่นว่ามีคนมาเสนองานให้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบถ้าสมมุติเราดูแค่ตัวเลขเงินอะเงินเดือนอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันก็เป็นงานที่ดีนะแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายตื่นเต้นแล้วถ้าสมมุติเราจะทำจริงๆเราก็มีโอกาสที่จะทำได้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรามาจัดเรียง priority ดีๆแล้วอะครับมันไม่ตรงกับ priority ที่เราวางไว้คือ priority ของผมก็คือการที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวถ้าสมมติว่าผมต้องเดินทางตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะทำคือถึงแม้ว่างานมันจะดีขนาดไหนหรือว่าท้าทายหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเติบโตได้มากขนาดไหนคนที่มาชวนก็คือเก่งมากนะถ้าผมได้ไปทำงานด้วยนี่คือแบบแม่งแบบ level up แบบ10เท่าอะเร็วๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราวางเอาไว้ครับก็เสียดายถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ว่าในเมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่เราให้ priority กับชีวิตของเราก็ดีกว่าในการที่แบบว่าเราปฏิเสธตอนนี้ถ้าผมรู้สึกว่าวันนึงถ้าผมรู้สึกว่าผมได้ใช้เวลากับลูกน้อยลงแล้วก็ได้เห็นเขาเติบโตน้อยลงมันเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกยอะครับช่วงที่เราได้ใช้เวลาเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาจนมันจะทำได้แค่พักนึงอะจนเขาแบบเป็นวัยรุ่นอะแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเขาก็จะห่างเราไปเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรายังกอบโกยได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะกอบโกย ช่วงเวลาที่เรายังใช้ชีวิตเวลากับเขาได้ประมาณนั่นแหละถึงบอกจัด priority ในชีวิตพยายามทำให้มันตอบคำถามตัวเองได้ครับว่าเรายังตื่นขึ้นมาในทุกๆวันอย่างทำไมอะไรเงี้ย
เออ อันนี้อาจจะแบบขอแชร์ร่วมพี่โสภณในฐานะพ่อเนาะจะแบบส่วนตัวข้าพเจ้าน้องหมีอะค่ะก็จะขอแชร์ในฐานะผู้เป็นลูกคือเข้าใจที่พี่โสภณพูดเลยถึงเรื่องความเป็นพ่อแล้วก็แบบเราเลือกครอบครัวเนาะคือถ้าไปกรุงเทพเนี่ยมันก็จะโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายๆคนในครอบครัวละกันว่าแบบเวลาก็จะอยู่กับลูกน้อยลงคือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่พ่อทำงานต่างจังหวัดแล้วเราอยู่กรุงเทพอันนี้จะสลับกันละคือส่วนตัวค่ะพ่อจะแบบไปทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่อายุประมาณสัก4ขวบได้จนกระทั่งแบบถึงปัจจุบันเลยละกัน
อืม
ใช้คำนี้แปลกมากก็คือเล็กจนโตเนี่ยเราจะเจอพ่อแบบ เสาร์อาทิตย์นะพี่คือ4ขวบมันก็ยัง
อืม
ทำอะไรมากไม่ได้เนาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็เหมือนพ่อจะกลับมาสมมติวันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกละ
ไปละ
ไปละแล้วก็ช่วงม.ปลายนี่ยิ่งหนักเลยม.ปลายนี่กลับเดือนละครั้งคือแต่เดิมอยู่จังหวัดอื่นก่อนสมมติพี่อยู่ภาคเหนือก็ลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอะไรแบบนี้แล้วกัน
อืม ลำพูนอะไรเงี้ยนะ อ่า
ก็ไกลไกลที่แบบต้องนอนที่ทำงานก็จะมีแฟลตแล้วเป็นลูกข้าราชการตำรวจก็เขามีแฟลตตำรวจพ่อก็อยู่คนเดียวไป <laughs> เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็พอโตขึ้นอยู่มัธยมปลายเนี่ยสักม.4 อย่างเงี้ยพ่อก็ย้ายจากจังหวัดที่ไม่ไกลมากไปอยู่3จังหวัดเลยพี่
อืม
พอ3จังหวัดเนี่ยพี่ก็คงเข้าใจละการเล่นผลคือนอกจากจะกลับได้ยากขึ้น
ยากแล้ว
การจะกลับเนี่ยมันมีอันตรายนะเคยไปเยี่ยมครั้งนึงรู้สึกโอ้โหเฮ้ยน่ากลัวจริงช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบพีคมากก็จะเหลือเดือนละครั้งอันนี้ความรู้สึกลูกนะคือเราก็จะไม่ได้แบบสนิทกับพ่อเลยคือรู้ว่าเขาเป็นคนตลกเป็นคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เขาอะแบบสมมติเราไปกินเลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเวลาเขาเล่าเรื่องชีวิตเขาอะเราจะรู้สึกใหม่มากไปด้วยเพราะว่าชีวิตเขากับชีวิตเราเราไม่ได้มีชีวิตร่วมกันต้องใช้คำนี้คือเราก็กลายเป็นว่าเป็นเด็กที่ทั้งลูกๆเนี่ยก็คือมีน้องชายก็จะสนิทกับแม่เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันคือแม่ก็ตัดสินใจคือทำงานที่นี่ด้วยนะลูกก็คือมีการศึกษาอยู่ในกรุงเทพทั้งนั้นอะไรเงี้ยคือพ่อก็จะเป็นเหมือนกับคือเราก็รู้สึกจริงพี่ว่ามันไม่ได้รู้สึกขาดพ่อนะแต่ว่าชีวิตเราที่ดำเนินไปโดยที่เป็นแบบเนี้ยจำได้ว่าวันหนึ่งเพื่อนสมัยม.ปลายคือพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คือเราก็พูดชื่อพูดถึงพ่อคือบอกพ่อเราอย่างเงี้ยเพื่อนน่ะด้วยความที่เราอ่ะชินที่เราเป็นแบบนี้ลักษณะการพูดการดำเนินชีวิตว่าอ้าวมีพ่อด้วยเหรอนึกว่าแบบเป็นอยู่กับแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวคือเราไม่รู้ตัวพี่นึกออกไหมไม่รู้ตัวเพราะว่า
อืม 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 อืมอืม
แต่เราไม่เคยพูดถึงจนกระทั่งเพราะเราเองก็ไม่ได้สนิทอะค่ะเอาตรงๆถามว่ามีปัญหาไหมคิดว่าตอนเด็กๆอะช่วงแบบสัก7ขวบอะไรเงี้ยเหมือนเราก็คิดว่าอาจจะมีเหมือนกันคืออยากให้พ่อกลับบ้านเร็วๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า
อืม อืม
พอโตเนี่ยมันจะไปเลยนะพี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็พออีกทีนึงเราอะไปเจอหนังสือคือตำรวจเขาจะมีวารสารอะไรไม่รู้สักอย่างตของตำรวจคอปส์อะไรแบบเนี้ยเขาก็สัมภาษณ์คุณพ่อคือตอนเราโตแล้วแล้วพี่ต้องนึกดูนะว่าอย่างพอเราอยู่มหาลัยอะไรพ่อก็คือยังอยู่ต่างจังหวัดตลอดจน
อืม
พอเรียนจบเราก็ไปเรียนเราอยู่อังกฤษตั้ง 5-6 ปีพ่อก็คือพี่นึกออกไหมคือมันไม่เจออีกเลยอ่ะใช้คำนี้
อืม
ในแง่ว่าแบบไม่ได้มีชีวิตอยู่จังหวัดเดียวกันอะไรเงี้ยเสร็จ
อืม
ในหนังสือคอฟนะเขาถามอย่างนี้กับเขาสัมภาษณ์ครอบครัวตำรวจแล้วก็ถามคำถามสุดท้ายเหมือนกันก็ถามว่าเป็นตำรวจอะคล้ายๆว่าชีวิตเนี่ยด้านครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงคล้ายๆแบบโอเคไม่โอเคพ่อเขียนว่าชีวิตมีปัญหาพ่อเขียนอย่างนี้นะลูกเหมือนขาดพ่อเฮ้ยเราฟังคือเราอะรู้แต่มุมเราไงว่าเด็กๆเราอาจจะงอแงหน่อยแต่โตขึ้นมาเราคือโคตรชินนะพี่ยังตรงแบบไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม อืม
independent มากนะแต่พอพ่อเขียนอย่างเงี้ยเรากลับมีความรู้สึกสะเทือนใจว่าเนี่ยก็คือมันเป็นไดอารี่กลับเขาก็ไม่เคยบอกเราแต่เขาเก็บหนังสือแบบตัวเขาเองที่โลงไงเขาบอกว่าลูกเนี่ยแบบเหมือนขาดพ่อมันทำให้เห็นจริงๆว่าโหด้วยอาชีพการงานพี่แล้วมันความจำเป็นความก้าวหน้าคนเนาะมันก็ทำให้เราก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวเราหรอกที่เป็นแบบนี้
อืม ผมว่ามันเป็นโชคดีของผมด้วยนะอันนี้เอาตรงๆด้วยที่ว่าด้วยอาชีพหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับของผมมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบเดินทางอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเลือกได้แบบนี้น้องหมีไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเลือกได้แบบนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นความโชคดีของตัวเองด้วยที่ว่าอาชีพนักเขียนอาชีพแบบนักธุรกิจหรือว่าทำอะไรพวกเนี้ยที่มันถือว่าโชคดีอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าเราได้ให้เวลากับลูกอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างน้อยๆอ่ะเรามองย้อนกลับมาเราจะไม่รู้สึกว่าเสียดายจังเลยที่ช่วงเวลาเหล่านั้นที่เราไม่ได้ให้กับเขาไปอะไรเงี้ยครับคือทุกๆวันเนี่ยผมยังตื่นมาก็ทะเลาะกันบ้าง
อืม จริง
<laughs> เล็กน้อยก็เป็นตามปกติเนาะคือแบบโอ้ซนนี้โอ้โหแบบบางวันก็แบบอยากจะ
<laughs> อืม
อยากจะแบบเอาบะกอกวัดหัวในภาษากำเมืองนะก็จะแบบอยากจะเขกหัวทีนึงอะไรเงี้ยมันทำไมมันซนจังเลยวะแต่ว่าก็เนี่ยครับคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเรารู้สึกแบบเราได้ใกล้ชิดกับเขาอะไรเงี้ยทุกวันตอนเย็นมาเขาจะเอ้ยป๊าป๊าวันนี้อ่านหนังสือเล่มนี้นะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเนี่ยวันนี้ไปเจอนู่นนั่นนี่มาเวลาเราไปรับที่โรงเรียนเขาจะเล่าอะไรให้ฟังคือถามว่าสนิทกับพ่อไหมคือสนิทกับพ่อน้อยกว่าสนิทกับแม่อยู่แล้วล่ะแต่ว่ากับพ่อเองอะครับเวลาเขาแบบมีเวลาด้วยกันอะไรเงี้ยครับคือเขาจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยนี่เวลาที่พี่จะได้เล่นกับพ่อนะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเอาเลโก้ออกมาเล่นเอาหนังสือออกมาอ่านเอานู่นเอานี่ออกมาทำอะไรเงี้ยครับเขาก็จะสนุกกับเขาเป็นอีกแบบนึงอยู่กับแม่เขาก็จะเป็นอีกแบบนึงก็ยังมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยแต่ถ้าสมมติอยู่กับพ่อก็จะเป็นอีกแบบแต่ก็ถือว่าเราก็ใกล้ชิดกันในแบบที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วล่ะไม่อยากให้มันแบบน้อยไปกว่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าปกติผมก็ทำงานหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
<laughs> อ่า อืม อ่า นะคะก็วันนี้คือจะเป็นมุมมองแบบสบายๆเราบอกงี้กันก็รายการในวันปีใหม่เนาะแต่ว่าทีนี้พี่โสภณขอบทเรียนนิดนึง
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเราขอเมาเรื่องบทเรียนที่แต่ละคนไปพบเจอและอยากจะแชร์ปีนี้นะคะก็รู้สึกว่าบางสิ่งที่มาแบบเป็นอีกระลอกนึงแบบที่เราไม่คิดนะพี่คือรอบนี้รู้สึกเลยว่าต้องปรับตัวมากกว่าทุกรอบที่ทำงานมีคนติดมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันทำให้เราตั้งคำถามกับชีวิตเหมือนกันนะเรื่องอยากไปทำงานแบบโอ้แต่ที่ทำงานก็มีความเสี่ยงตั้งคำถามถึงเขาเรียกอะไรสุขภาพคือมาย้อนดูตัวเองอะปีนี้เป็นปีที่แบบได้ทำให้เราหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะในข้อที่1ข้อที่2ซึ่งเป็นเรื่องดีนะข้อที่2คือส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามีความยิ่งโตไปทุกปีเนี่ยเราจะมีความไม่ใช่ว่าเรื่องการระมัดระวังในการใช้เงินนะแต่จะมี
อืม
awareness ตรงนี้มากขึ้นเช่น
อืม
ทุกวันเนี่ยเราก็จะจดบัญชีอยู่แล้วเราก็จะจดแต่เราก็จะมี target เหมือนกันพี่ว่าแบบก็คือตั้งใจคำนวณนะคะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เงินค่ากินเนี่ยไปกับเงินเฟ้อหรือเปล่ามันก็จะทำให้เราเห็นเทรนด์ว่า
อืม อืมอืม
แต่ละปีเนี่ยค่าใช้จ่ายแต่ละตัวนะเช่นค่าอาหารเนี่ยมีมากขึ้นเท่าไหร่ก็คือรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสนใจกับเรื่องการเงินคือจริงๆมากอยู่แล้วแต่มากขึ้นอันนี้มากขึ้นแล้วก็แบบจดเพื่อแบบมีหลายเกณฑ์มากขึ้นแบบเงินเฟ้อผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
มากขึ้น อืม
ทีนี้ข้อ3พอปีนี้ได้มาเป็นทำงานด้านบริหารเต็มๆเราอะสามารถบอกได้นะว่าผู้บริหารมันมีหลายร้อยพันแบบเนาะแต่ว่าเราอะจะบอกตัวเองตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กเลยว่าเป็นคนที่ทำงานลืมตายเลยแต่ว่าไม่เก่งคนปีนี้เป็นปีที่แบบได้รับการทดสอบคือมีทั้งอันนี้ด้วยตำแหน่งนะคะขออนุญาตว่าคนที่ทำงานอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอยู่ภายใต้สายงานของเราอะทั้งที่อายุมากแบบแทบจะเรียกว่าเป็นน้าเราได้หรืออะไรแบบเนี้ยนิดนึง
อืม อืมอืม
แล้วก็มีทั้งอายุเด็กไปเลยเป็น Gen Z อะไรเงี้ยค่ะหรือแบบที่ห่างกับเราไม่มากแต่ว่าเราต้องมีแบบให้คุณให้โทษเขาอะไรเงี้ยบางครั้งก็ต้องให้โทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้เราเรียนรู้ถึงบทบาทความเป็นไทเทลแต่ว่าเวลาเราไปคือนอกงานอ่ะมันก็ถอดหัวโขนแต่ดีที่แบบมีหลายเจนน่ะที่มันอยู่ภายใต้สายงานเรามันทำให้เราแบบเราถอดหัวโขนแล้วก็จริงๆเวลาคือเราก็จะมีคนที่เราสนิทเนาะก็เรียนรู้ที่จะทำให้ความสนิทนั้นไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่แต่ก็อาจจะทำได้ไม่ดีนักมีคนสนิทมันอารมณ์มีแต่คนบอกเลยลูกรักนายอะไรเงี้ยเข้าใจเลยวันที่เราพอเราขึ้นมาบริหารเองเนี่ยค่ะก็จะระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามีความแฟร์กับทุกคนมากที่สุดนี่ก็จะเป็นบทเรียนด้านตัวเองเนาะการเงินแล้วก็เรื่องการงานค่ะพี่โสภณเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม เอาเรื่องส่วนตัวก่อนผมว่าปีนี้เป็นปีที่ทำให้เราได้ appreciate สิ่งที่เรามีน้องหมีอาจจะมุมมองเดียวกันมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะเพราะฉะนั้นก็แม่งก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละและไอตอนที่อยู่กับตัวเองเนี่ยแหละเราก็จะมานับเขาเรียกว่า
จริงๆ
count the blessing เนาะคือแบบนับสิ่งที่เรามีในชีวิตอะว่าเฮ้ยชีวิตกูก็ไม่ได้แย่นะเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ยคือแบบเราก็มานั่งดูว่าเฮ้ยมันก็มีเราก็มีครอบครัวที่ดีมีแบบอาหารได้กินมีบ้านให้อยู่อะไรเงี้ยครับคือแบบมีงานที่ถือว่าแบบ ก็ในจังหวะที่แบบงานคนอื่นเขาแบบทุลักทุเลอะไรเงี้ยเรายังมีงานที่ stable มีอะไรที่แบบมี income เข้ามาอะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าก็เนี่ยมันทำให้เราได้ count the blessing จริงๆนะว่าแบบชีวิตเราก็ไม่ได้แย่ถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนนะครับเรามัวแต่ยุ่งๆอะไรเงี้ยครับมัวแต่คิดว่าเฮ้ยแบบทำไมวันนี้เหนื่อยจังเลยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็ลืมไปนะว่าเรามีอะไรบ้างจริงๆเรามีเยอะมากๆอันนี้คือสิ่งแรกเลยสิ่งที่สองคือเรื่องของงานเนาะเราจะรู้สึกขอบคุณทีมเราจะรู้สึกขอบคุณทีมที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆนะคือคนเหล่านี้ถ้าผมไม่มีเขาอะเอาจริงๆผมอยู่ไม่ได้คือ
อืม อืม
ทีมเป็นทีมที่ทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่เคยมีการแบบต้องมานั่งเกี่ยงกันว่าเอ้ยต้องทำนู่นทำนี่หรือว่าอะไรเงี้ยเขาผมก็จะแบบ หยิบคนละไม้คนละมือแล้วก็ทำกันเองโดยที่ผมหลังๆมาแทบจะไม่ค่อยได้แตะต้องด้วยซ้ำก็ อันนั้นก็คือเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีก็คือเรื่องของการได้เห็นอย่าง partner ของเราอะไรเงี้ยครับที่ทำธุรกิจด้วยกันมันทำให้เราเห็นว่าคนที่เราทำงานด้วยหรือว่าแบบนักธุรกิจหรือว่าคนอื่นๆที่เราทำงานด้วยเป็น partner กันเงี้ยมันทำให้เราเห็นว่าเวลาเราไปพึ่งพาเขาเรื่องไอเดียหรือว่าแบบมีความคิดต่างๆอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะเรามีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็มีคนคุยด้วยว่ะแล้วมันก็แบบมันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจนะว่า
อืม
เขาจะอยู่ตรงเนี้ยแบบเวลาเรามีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรเงี้ยครับเขาก็จะคอยแบบเฮ้ยแบบนี้แบบนี้ไหมแบบนี้แบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยถ้าสมมุติเรามี co-founder หรือว่าเรามี partner ที่ดีอะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยทำให้ปัญหาที่เรามีหรือปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันก็ผ่อนเบาลงไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ที่จริงผมว่ามันเป็นบทเรียนที่เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีเวลากับตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นบทเรียนที่จะทำต่อไปในอนาคตก็คือว่าถึงแม้ว่าต่อจากเนี้ยถ้าสมมุติเรามีงานที่แบบยุ่งมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็อย่าลืมที่จะใช้เวลากับตัวเองอย่าลืมที่จะถามตัวเองว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเราไปเร็วไปหรือเปล่าเราแบบกำลังทำอะไรที่แบบรีบเร่งเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็อันเนี้ยคือบทเรียนที่จะต้องเอาไปใช้ในอนาคตใช่
อืม นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแบบสบายๆที่เราอยากจะคุยเนาะอยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ฝากเหมือนกับสิ่งที่เราแบบได้ในปีนี้นะคะแล้วท่านผู้ฟังล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็อย่าลืมทักทายกันมาได้นะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์นะเวลาแบบใน YouTube หรืออื่นๆแล้วแบบมันรู้สึกดีที่แบบหลายคนพอฟังแล้วแบบรู้สึกมีส่วนร่วมกับพอดแคสต์เรายังไงก็ขอฝาก StartYup ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องหมีแล้วก็พี่โสภณต้องกราบสวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ